สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขาย สอง รายการนะคะ เริ่มที่รายการแรกเป็นโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลาง แบบแปลงดุมล้อแปลงตัวเครื่องสายพานนะคะ เอาค่าเดิมออกแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นเบรกนอก แล้วก็ใส่เป็นวินหน้า แปด นะคะ คันนี้จะส่งลูกค้าออนไลน์นะคะอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ สั่งซื้อสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ราคายังไม่รวมส่งนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พร้อมตัวยกคางเดิมนะคะ สวยๆเลยนะคะ จะส่งลูกค้าออนไลน์นะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ นี่นะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตานะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านตั้งตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ จะส่งให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็คันที่สองเป็นโครงมุ้ยเล้งบางนานะคะ ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะสำหรับราคาโครงมุ้ยเล้งบางนาราคาเฉพาะโครงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ มีอีกหลายคันเลยนะคะ แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมสินค้าตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะสำหรับมุยเล้งบางนาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ยังมีให้เลือกอีกหลายคันหลายสีเลยนะคะสำหรับมุยเล้งบางนานะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มากๆเลยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สีสันสวยงาม เช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ